สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง พลตำรวจตรีนพสินภูสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีเจษฎาสวยสมผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารและนายแพทย์วิทิตสฤษดิ์ดีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.พร้อมเจ้าหน้าที่อย.กระทรวงสาธารณสุข นำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบเจ็ดแขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวาง หลังจากสืบทราบว่าบ้านดังกล่าวใช้เป็นโกดังเก็บสินค้าอาหารและยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับอย.กระทรวงสาธารณสุขยาไวอากร้าและบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมาก พลตำรวจตรีนพสินบอกว่าพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่รับผิดชอบระดมติดตามกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ โดยได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่อาหารและยากระทรวงสาธารณสุขจึงได้เข้าตรวจค้นบ้านพักสองชั้นภายในซอยดังกล่าวพบว่ามีกลุ่มชาวจีนเข้ามาเช่าไว้ทำโกดังเก็บสินค้าอาหารและยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอาหารและยาบุหรี่ไฟฟ้ายาไวอากร้าจำนวนมาก รวมมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเงินสด สามแสน บาทจากการสืบสวนและเข้าตรวจค้นพบว่ากลุ่มชาวจีนยังได้เช่าบ้านทำเป็นที่เก็บสินค้าอยู่อีกสองหลัง ซึ่งอยู่ภายในซอยเดียวกันมีคนงานชาวจีนเป็นผู้ดูแลจึงนำกำลังเข้าตรวจค้นพร้อมยึดสินค้าทั้งหมดไว้เพื่อตรวจสอบต่อไป พร้อมขอฝากถึงประชาชนที่ทราบเบาะแสการกระทำผิดกฎหมายโปรดแจ้งมาที่หนึ่งเก้าหนึ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง พลตำรวจตรีนพสินบอกว่าตำรวจนครบาลจะรวบรวมข้อมูลเพื่อสืบสวนเครือข่ายชาวต่างชาติที่ลักลอบกระทำผิดในไทยโดยตรวจสอบทั้งสถานบันเทิงโกดังและธุรกิจที่อาจเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติฝากเตือนประชาชนว่าหากพบเห็นชาวต่างชาติมาเช่าบ้านเปิดร้านค้าหรือดำเนินธุรกิจน่าสงสัยสามารถแจ้งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบได้ทันที ซึ่งในคดีนี้จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาชาวจีนเพิ่งเดินทางเข้าไทยเพียงสองสัปดาห์ใช้วีซ่านักศึกษาขณะที่โกดังสินค้าผิดกฎหมายไม่พบการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลมีข้อมูลว่าผู้เป็นเจ้าของตัวจริงยังอยู่ในประเทศจีนจึงเตรียมประสานสถานทูตจีนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปและเร่งขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติม นายแพทย์วิทิตรองเลขาธิการอย.บอกว่าสินค้าของกลางที่พบมีทั้งยาเถื่อนยาปลอมสมุนไพรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเครื่องสำอางผิดกฎหมายซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายหากสินค้ากลุ่มนี้หลุดออกไปสู่ตลาดอาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อผู้บริโภค ด้านนางสาวตรีชฎาศรีธาดาโฆษกกระทรวงสาธารณสุขทดสอบแกะบรรจุภัณฑ์หนึ่งในสินค้าของกลางที่พบคือยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศปลอมมีลักษณะบรรจุภัณฑ์แตกต่างจากของแท้ตัวอักษรที่ควรพิมพ์แนวนอนถูกเปลี่ยนเป็นแนวตั้งถือเป็นสินค้าลอกเลียนแบบที่อาจเป็นอันตรายหากนำไปรับประทาน
ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางตามนโยบายของรัฐบาลและท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งได้สั่งการกำชับการปฏิบัติของกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้ดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมเร่งด่วนนะครับเกี่ยวกับเรื่องคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยไม่รับอนุญาตรวมถึงคนต่างด้าวที่ก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับเรื่องการพนันออนไลน์นะครับการเปิดโกดังนะครับทำประกอบอาชีพที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับรับคำสั่งแล้วนะครับได้มอบหมายให้กับทุกโรงพักนะครับแปดสิบแปดสนรวมทั้งเก้าบกและก็บกสืบสวนนะครับดำเนินการนะครับตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานหรือข้อมูลท้องถิ่นทุกโรงพักว่ามีชาวต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาได้มีการลักลอบเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมาหรือไม่หรือมาประกอบอาชีพนะครับที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับประกอบกิจการต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็เลยสั่งการนะครับให้ระดมนะครับในห่วงสามวันที่ผ่านมานี้นะครับให้ทุกโรงพักมีผลการปฏิบัตินะครับซึ่งจุดนี้ในพื้นที่สน.สุทธิสารทางกองบังคับการสืบสวนร่วมกับกองบังคับการตำรวจนครบาลสองและสน.สุทธิสารสืบสวนนครบาลสองนะครับจึงได้ทำการนะครับตรวจสอบข้อมูลก็พบว่านะครับในพื้นที่สน.สุทธิสารนะครับมีทั้งหมดสามจุดด้วยกันซึ่งน่าเชื่อว่าเป็นแหล่งพักพิงแหล่งพักอาศัยของชาวต่างด้าวและประกอบอาชีพที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็คือหนึ่งโกดังแห่งนี้กับอีกสองโกดังที่เราเข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับจึงได้ขออนุมัติหมายค้นจากศาลอาญามาทำการตรวจสอบผลการตรวจสอบนะครับตามภาพเราจะพบว่านะครับเราเจอคนที่เฝ้าโกดัง จุดนี้หนึ่งคนนะครับจุดที่สองอีกหนึ่งคนนะครับจุดที่สาม สองคนนะครับซึ่งในจุดดังกล่าวนี้อยู่ระหว่างการขยายผลซึ่งน่าเชื่อว่าเป็นสาขาย่อยโกดังที่สองที่สามนะครับโกดังใหญ่สุดน่าอยู่จุดนี้นะครับซึ่งผลการตรวจสอบข้อมูลแล้วพบเรื่องบุหรี่เถื่อนพบเรื่องของกลางซึ่งเป็นยานะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับได้มีการประสานอย.นะครับท่านรองนะครับพร้อมด้วยท่านโฆษกนะครับก็ร่วมมาแถลงข่าวและมีเจ้าที่อย.ประสานงานในการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะครับว่าของกลางที่พบนะครับผิดเรื่องอะไรบ้างนะครับในส่วนนี้ขออนุญาตทางอย.นำเรียนชี้แจง
อย.ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุก โกดังในการจำหน่ายยาปลอมนะครับปรากฏว่าพบว่าเขาไม่ได้ขออนุญาตในการ สถานที่ในการจำหน่ายยา ในขณะเดียวกันแล้วก็พบว่ามียาปลอมจำหน่าย ยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนจำหน่าย พบสมุนไพรที่ ไม่ได้ขึ้นทะเบียนมีการจำหน่ายนะครับแล้วก็ ตลอดจนตรวจพบ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ไม่ได้ที่มีการจดแจ้งปลอมจำหน่ายใน โกดังนี้ด้วยนะครับก็ขอ ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะที่ได้แจ้ง เบาะแสแล้วก็เข้าร่วมตรวจกับทางอย.พร้อมกันเพราะว่าถ้า ผลิตภัณฑ์สุขภาพเหล่านี้กระจายออกสู่พี่น้องประชาชนก็อาจจะเกิด ความเสียหายในเรื่องของความปลอดภัยต่อผู้บริโภคได้ครับ
ค่ะก็เป็นอันตรายต่อชีวิตของผู้บริโภคนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะตัวเนี้ยอาจจะตรงกับความต้องการของสังคมณขณะเวลานี้ก็คือเป็นยาที่แก้เรื่องของสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะคะซิเดก้าเนี่ยจะเป็นไวอากร้าแต่ทีนี้พอเรามาตรวจคือต้องแกะกล่องดู คือกล่องที่แกะออกมาเนี่ยตัวปกติตรงท้ายตรงนี้จะต้องมี serial number ปรากฏว่าไม่มีนะคะ แต่ของแท้เนี่ยจะต้องอยู่ที่ตรงนี้ คือจะต้องมี serial number อยู่ตรงนี้ แนวนอนเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือที่อยู่แนวนอนค่ะ แต่นี่คือการปลอมขึ้นมาก็คือทำเป็นแนวตั้ง แนวตั้งเป็นตัวหนังสือแนวตั้งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมีผู้บริโภคเนี่ย เอาไปรับประทานก็เสี่ยงมาก เพราะว่านี่คือเป็นยาปลอมนะคะ แล้ว คนตั้งใจที่จะเอาไปแก้เรื่องของสมรรถภาพตัวเองก็อาจจะแบบได้รับอันตราย นี่คือสิ่งที่อย.เนี่ยมีความห่วงใยเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ตรงกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าต้อง กำชับ จับกุมแล้วก็ดำเนินคดีต่อการลักลอบในการมาทำการทำความผิดในประเทศไทย โดยโดยเฉพาะคนต่างด้าวซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อธิบายไปแล้วนะคะ ซึ่งอันตรายมาก แล้วก็มีตัวนี้เหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นการแก้สมรรถภาพทางเพศชายเช่นเดียวกัน ก็มาจากต่างประเทศไม่มี ทะเบียนอะไรที่เป็นของประเทศไทยเลย แล้วก็ ไม่ได้รับอนุญาตอะไรเข้ามาเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นลักษณะของเป็น oral jelly นะคะ ก็จะเป็นลักษณะซองแบบนี้
รวมผลการปฏิบัติในการตรวจสอบข้อมูลนะครับเรื่องอาชญากรรมเร่งด่วนของคนต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นสถานบริการสถานบันเทิงรวมทั้งโกดังต่างๆรวมถึงเรื่องยาเสพติดนั้นนี้เบื้องต้นนะครับมีการจับกุมยาเสพติดนะครับยาไอซ์เกือบห้าร้อยกิโลนะครับรวมถึงการค้นนะครับการพนันออนไลน์ในพื้นที่สน.มักกะสันของเมื่อวานนะครับได้ตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นชาวต่างด้าวรวมถึงของกลางนะครับเป็นคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะมีต่ออีกนะครับปรากฏว่าพบเจอกัญชาแห้งนะครับก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับครอบครองอยู่ในการตรวจค้นวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเรียนสื่อมวลชนนะครับว่าพรุ่งนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะแถลงที่บชนนะครับในช่วง สิบโมงเช้านะครับก็ขอรวบรวมผลการปฏิบัติทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นการแจ้งเตือนและประชาสัมพันธ์ว่าถ้าพี่น้องประชาชนนะครับท่านใดหรือหมู่บ้านใดนะครับพบเจอว่ามีชาวต่างชาติมาขอเช่าพักอาศัยเปิดโกดังเปิดร้านอาหารเปิดสินค้านะครับแล้วก็ส่อว่าจะกระทำผิดกฎหมายนะครับขอให้แจ้งนะครับเจ้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่หนึ่งเก้าหนึ่งได้ทันทีนะครับขอให้เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้เราอยู่ดีมีสุขปลอดภัยจากเรื่องร้ายๆทั้งมวลนะครับก็ขอบคุณทางอย.
ค่ะสังค่ะ
ด้วยนะครับ
สังเกตว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านที่มันลับมากแล้วก็เงียบมากนะคะ แล้วการเช่าบ้านนี่คือแบบเช่าแบบ ระยะห่างไม่ไกล แล้วตอนที่เราบุกไปนี่คือคือเหมือนกับมีการบอก ส่งส่งข่าวบอกว่าจะมีการบุกตรงนี้แล้วก็อ๋อเมื่อเมื่อสักครู่หลังที่สามนี่คือคนอยู่ในบ้านนะคะแต่มีการล็อกข้างนอก มีการล็อกข้างนอกจนเราจะต้องงัดประตูเข้าไปซึ่งทำให้เห็นว่าขบวนการมีการทำเป็นขบวนการสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วก็
ซึ่งในเรื่องการจัดตั้งบริษัทจดทะเบียนนิติบุคคลในการทำกิจการแบบนี้ไม่มีเลยนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้น และก็ขยายผลเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าตัวผู้ต้องหาที่อยู่ข้างในเป็นคนจีนนะครับ เพิ่งเข้ามาอยู่ประมาณสองอาทิตย์ถือวีซ่านักศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นตัวหัวใหญ่จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมมอบทางผู้การเก่งนะครับดำเนินการในการขยายผลต่อว่าเจ้าของที่แท้จริงคือใคร ตอนนี้พอทราบแล้วนะครับ เป็นคนจีน ตอนนี้ไม่อยู่เมืองไทย อยู่ที่เมืองจีน เพราะฉะนั้นนะรายละเอียดแบบนี้นะครับ เราจะประสานงานนะครับกับทางสถานทูตจีนนะครับ โดยความร่วมมือในการประสานงานกันอย่างจริงจังนะครับ เพราะว่าทางสถานทูตจีนให้ความร่วมมือนะครับกับแก๊งจีนเทาที่มาประกอบกิจการแบบนี้นะครับที่ผิดกฎหมายในเมืองไทยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
สำหรับ